สวัสดีค่ะ ฝึกออกเสียงภาษาไทยกับหญิงวันนี้ เราจะมาฝึกออกเสียงอักษรไทยที่มีชื่อว่า ษ ฤาษี ษ ฤาษี ษ ฤาษี มาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำ 1. เศรษฐกิจ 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 2. พิเศษ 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 ผมสนใจเรื่องเศรษฐกิจในเมืองไทย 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 ประโยคที่ 2 คุณเป็นคนพิเศษสำหรับผม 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ